ผมเป็นคนที่ขาดแคลนมาก กระมิดกระเมียนมาก เพราะผมไม่ได้เกิดในครอบครัวที่ร่ำรวย เห็นไหมมีมีเหตุผลหมด เพราะผมไม่ได้เกิดมาแล้วมีคนส่งเสีย ส่งเรียนเมืองนอก อยากเท่อยากหล่อแบบเขา อยากมีความรู้ดีๆ อยากมีรถขับหรูๆ ไม่ได้มีแบบเขา ทุกๆการกินแต่ละมื้อ ต้องคำนวณค่าใช้จ่าย ต้องดูราคา ต้องรู้สึกว่าอันนั้นถูกอันนี้แพง คำนวณว่าเอ๊ะมันจะอันนั้นไหมนี่ไหม ใครเป็นบ้าง รู้ไหมผมไม่เคยดูราคาอะไรเลยนะ ณ ปัจจุบันนะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนแบบสุรุ่ยสุร่ายนะ แต่เรารู้ว่าเรามีอำนาจแล้วเราเหลือเฟือพอ เรื่องแค่นี้เองอะ ไอ้ที่ช่วยได้ช่วยเลยอะ ไอ้ที่ทำได้ทำเลย ไม่เคยคิดเรื่องราคา ไม่เคยบ่น ไม่เคยบ่นเลย แต่เมื่อก่อนนะ จะเล่าให้ฟังนะ โอ้ย ข้าวจานละเท่านี้เลยเหรอ โอ้ย เดี๋ยวนี้มันไปเท่านี้แล้วเหรอ ไม่เอาอ่ะ ไม่ไปหรอกแพง ไม่กล้าหรอก แล้วก็มีบางคนมาบอกเราด้วยนะ บางคนนะ โอ้ย ก็รีแลกซ์บ้างเธอ อย่าเครียดนักเลย โมโหใส่เขาอีก นี่ เอาตัวเองมาแฉเลยนะ เราก็ว่าแทบจะบอกเขาว่า คุณไม่รู้หรอก เพราะว่าคุณมีอยู่บ้านพ่อแม่ ผมถ้าผมพลาดเดือนนี้นะ ผมไม่มีแม้กระทั่งที่ซุกหัวนอน โอ้โห ทำตัวเหมือนเท่มาก แต่เป็นความคิดที่แคบและขาดแคลนมาก ผมบอกเลย นะ เมื่อก่อนผมเป็นคนแบบนั้น และมันทำให้เรารู้สึกว่าใช้กฎอะไรก็ไม่ได้ นี่คือผมว่าผมเรียน เรียนรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดตั้งแต่อายุสิบเก้า แต่มันไม่ใช่ว่าอายุยี่สิบทำได้เลยนี่ ใช่ไหม เพราะมันมีอะไรฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ฝังอยู่ในรากลึก ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึก ฝังอยู่ใน อยู่ในสันดานของผมเลยแหละ อ่ะ ขออนุญาตพูดคำนี้ อ่ะ ผมต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ ยากมาก ที่ตอนไม่มีเงินแล้วทำให้ตัวเองเหมือนมีเงิน อ่ะ ใครเป็นบ้าง เฮ้ย จะทำยังไงวะ ให้เหมือนมีเงินนะครูเต้น เขาบอกว่า เนี่ยมันต้องรู้สึกว่ามีตังค์ด้วย ก็มันไม่มี คอร์ส สิบห้า วันนะครับ ปีนี้นะ ปีนี้มีโปรโมชั่น โปรโมชั่นเดียวเท่านั้น คือเอาซีซั่นหนึ่ง ที่เรียนเมื่อปีที่แล้วโน้นน่ะ มาบวกกับซีซั่นสอง ที่เพิ่งเรียนจบไปเมื่อประมาณเดือนเมษานี้แหละนะ มาบวกกัน ทั้งซีซั่นหนึ่งและซีซั่นสอง ราคาแค่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท จาก จาก หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะครับ เรียน สิบห้า วันซีซั่นหนึ่งและ สิบห้า วันซีซั่นสอง พร้อมกัน เท่ากับว่าคุณได้เนื้อหา สามสิบ วันเต็มๆ ในเนื้อหามีอะไรบ้าง จิตสำนึกคืออะไร จิตใต้สำนึกคืออะไร กฎแรงดึงดูดมันคืออะไรยังไง การเขียนบันทึกยังไง ก่อนนอนทำยังไง หลังตื่นนอนทำยังไง นั่งสมาธิยังไง หายใจยังไง ระหว่างวันทำอะไรนะ ยังไม่พอ ซีซั่นสองมีเรื่องของควอนตัมฟิสิกส์นะ ควอนตัมจัมป์นะ การนั่งสมาธิในควอนตัมนะ รวมถึงจิตวิญญาณ นะ เรื่องของจิตวิญญาณตอนท้ายๆ สนุกมาก และที่สำคัญลืมบอกไปในซีซั่นสองเนี่ย มีผู้สอนรับเชิญสามคน